นางเอกหน้าลูกครึ่งเจ้าแม่ผลิตภัณฑ์เสริมพลังผู้ชาย ไปทดลองคุณภาพสินค้ากับผู้บริหารโรงแรมทั้งคืน ตอนเช้าไฮโซสาวเจ้าของโรงแรมไปเจอ นางเอกหน้าลูกครึ่ง ยังนั่งกินข้าวต้มเฉย สงสัยเมื่อคืนทดลองสินค้าไปหลายกล่อง ถึงยังหิวโหย ว้าว คุณพันดาวนี่ใจร้ายจริงๆเลยนะ จบด้วยว้าว เหมือนชื่ออาหารเสริมเลย <laughs> คนก็รู้หมดสินะ ว่านางเอกหน้าลูกครึ่งแย่งผัวคนอื่นนี่เป็นใคร ความซื่อสัตย์ใช้เงินซื้อไม่ได้
พี่ปาลองชิมไวน์ที่ดาวมาฝากสิคะ ขวดเนี้ย ราคาแสนกว่าบาทเองค่ะ ไม่รู้ว่าจะถูกปากพี่ปาหรือเปล่า
ราคาแค่นี้ ไม่ต้องชิมก็รู้ว่าพี่เฉยๆ ของแพง ไม่ได้หมายความว่าจะต้องดีนะจ๊ะ
ค่ะ
นี่เธอไม่ใจร้ายไปหน่อยเหรอ นอกจากจะมีข่าวแล้วเธอยังให้คนปล่อยภาพหลานเธอมีเรื่องกับคุณแววพันในโซเชียลอีก ทุกวันนี้หลานเธอแทบจะไม่มีที่ยืนแล้วนะ
แหม พี่ปาขา ถ้าบอกว่าดาวร้าย ลองดูไอจีคุณแววพันธ์สิคะ แต่ละโพสต์เนี่ย ตัดพ้อต่อว่าเรากับตัวเองเป็นนางเอกที่ถูกทำร้ายอย่างแสนสาหัส <laughs> แล้วก็เหมือนกับขยี้ให้คนมารุมด่านางเมย์ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ
แล้วอย่างนี้ มัณฑนาเขาไม่มาโวยเพจข่าวเธอเหรอ
โอ้ โวยไปแล้วจะทำอะไรได้ เพจข่าวของดาวไม่ได้ระบุชื่อถึงใคร และอีกอย่างรูปที่ลงในโซเชียล ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนปล่อย
แต่เดี๋ยวนี้มันสืบกันได้แล้วนะ ไม่อย่างนั้นคุณทรงยศเขาไม่ตามลบรูปได้ตลอดหรอก
โอ้เอาเลยค่ะ คุณทรงยศลบได้ ดาวก็ปล่อยรูปอีกได้ค่ะ ดาวยังมีรูปนางเมที่อยู่กับคุณทรงยศอีกเยอะ ไส้กี่ขดของอีสองคนแม่ลูกอะนะ มีเท่าไหร่ ดาวจะลากออกมาให้คนทั้งประเทศได้เห็น ดูสิ ยังจะมีใครโง่เอานางเมอีกหรือเปล่า <laughs> โอ้ย อันนี้บอกค่ะ อันนี้ของจริง เตรียมปล่อย
แค่อยากจะมีสักวิธี ให้ฉันได้มีเธออีกครั้ง ไม่ว่าต้องทำทุกหนทาง ขอแค่เธอไป ยังคงเฝ้าหวังเสมอ มา เพราะเธอขึ้นมาเคียงข้างกายเปลี่ยนฟ้าครึ้มฝนให้ กลาย เป็นฟ้างดงามได้ไหม เฝ้ารออยู่ตรงนี้ เพื่อเห็นสายรุ้งอีกครั้ง ได้ไหม